สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ วันนี้จะมาดูอะไรเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้นะ เห็นต้นหอมบอกจะมาดูคาปิบาร่าเหรอ อ่าเขาบอกว่าที่เขาเขียวนี่มีนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราต้องไปดูแผนที่กันก่อนใช่ไหมว่าจุดแต่ละโซนเขา มีสัตว์อยู่แถวไหน แล้วก็มีมีอะไรนะ มีเพนกวินด้วยหนู นะใช่ไหมดูไหมเพนกวินนะ
มี มีอีกัวน่าด้วย
มีอีกัวน่าด้วย นี่เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยตั้งแต่โควิดเนี่ยไปเดี๋ยวไปเข้าชมกัน นี่นะกฎเกณฑ์ใหม่ของสวนสัตว์เขาก็จอดในจุดในจุดที่เขาให้จอดแล้วก็นี่มี เที่ยวเข้าสวนสัตว์ก็จะมีนี่นั่งนั่งรถกอล์ฟ เช่ารถกอล์ฟขับกับนั่งรถรางนะถ้ารถรางนี่ก็ผู้ใหญ่สามสิบห้าบาท เด็กยี่สิบห้าบาทแต่ว่ารถกอล์ฟไม่รู้เท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้ารถกอล์ฟนี่ก็เป็นส่วนตัวแต่ถ้ารถรางนี่สบายเลย นั่งสบายยาวๆเลย <laughs> อ่ะเราตีตั๋ว ตีตั๋วสุดท้ายเลยใช่ไหม <laughs> นี่ ตีตั๋วยาวๆเลยนี่ไปแล้วนะคะนี่ อ่ะตอนนี้เราก็มาจะมาเลี้ยงละมั่ง ละมั่งหรือกวางนะนี่นี่ต้นหอมมาดูใกล้ๆเร็ว เนี่ย เขาก็มีให้ซื้อหญ้านะแต่เขาเขาคงอิ่มแล้วอ่ะ ฮะ เขาอิ่มแล้ว นั่นน่ะหนูเอาไปเทียบดิ <laughs> ไม่งอของกินด้วยหนูเห็นไหมเขาอิ่ม <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนเยอะเขาก็เลยอิ่ม มีแต่ของกินนี่เนี่ยหนูมาดูตัวนี้แล้วนี่นี่ อ๋อเขา ชิมแต่ตรงปลายนะ มาใกล้ๆไหม ไปโซนต่อไปเราจะไปดูเพนกวินกันต้นหอมไป
เหม็นมาก
เออเขาก็เหม็นฉี่เขาสิ เข้าเรามาในสวนสัตว์ก็ต้องเหม็นฉี่เป็นเรื่องปกติ นี่โซนต่อมาเพนกวินนะ นี่อ๋อเพนกวินเขาอยู่ในห้องแอร์นะหนูไปดูดินี่ไงนี่ <laughs> นี่นี่เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยนี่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  เขาเลยเวลารอบโชว์มาแล้วนะ นี่ เออตัวเขาน่ารักจังเลยนี่นี่เพนกวินเพนกวินว่ายน้ำนี่หนู เพนกวินนะไม่ได้เป็ดนะตัวนี้ ถ้าดูนี่หนูหนูเพนกวินอ๋อเขาไซส์ขนนะ อ๋อ นี่นี่นี่หนูหนู <laughs> จ๋า โซนต่อมาที่ต้นหอมอยากดูที่สุดเลยคาปิบาร่าใช่ไหม นี่อยู่ตรงนี้เอง มาไหนอยู่ข้างในเหมือนหนูเลยนะ ก็เหมือนหนูนะ หนูยักษ์ดูสิ ตรงไหน <laughs> นี่ไงโอ้โหเยอะแยะมาเลย นี่มาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ อ๋อ หน้าตาเขามาดูหน้าตาเขาสิ หน้าตาเขา มึนๆมากเลยหนูเนี่ย <laughs> หนูดูตัวนี้นอนเนี่ย โอ้เหมือนหนู
มะพร้าว
เหมือนหนูยักษ์เลยหมามะพร้าวนะนู่นนู่นนู่นเขากำลังกินอยู่เนี่ย อืม หน้าตาเขาเฉยมากเลยนะ <laughs> ได้เห็นของจริงแล้วล่ะ มา อ่าโซนตรงนี้เราก็จะมาดูฮิปโปกันนะ นี่ฮิปโปแคะฮิปโปยักษ์ มีเต็มเลยระวังตกไปนะ ระวังระวังระวัง เนี่ยโซนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าฮิปโปแคระ อ่าหรือว่าฮิปโปตัวจิ๋ว เขามีชื่อด้วยนะนี่เราก็มีชื่อน้องงูหวาน <laughs> เขามีชื่อด้วย อ่าเขามีอยู่สองตัวใช่ไหมฮะสามตัวเหรอ เอ้าหายไปไหนตัวหนึ่งอยู่ในน้ำนี่สองตัวสงสัยอยู่ในบ้าน อยู่ตรงนี้ป่ะไป ไปดูฮิปโปยักษ์กันหนู ดูฮิปโปตัวใหญ่ เนี่ยโซนตรงนี้ก็เป็นฮิปโปยักษ์นะนี่อยู่ในน้ำไปแล้วเมื่อกี้เรามาเขาเขาขึ้นไปอยู่บนบก เขาให้ช่วงให้อาหารเขาจะขึ้นมากินข้างบน ตอนนี้เขากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาลงไปข้างล่างแล้วเห็นไหมน่ะ ลอยหัวอยู่ข้างน่ะ ไปดูไปดูตรงนู้นกันนู่นตรงนู้นเขาก็มีอีก มีไหม หรือว่าอยู่ในน้ำหมดเลยเมื่อกี้มีตั้งหลายตัว ลงไปในน้ำหมดแล้ว เนี่ย เนี่ยโอ้ตัวสีชมพูเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนแอฟริกานะ ก็จะมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยไม่ว่ากวางหรือว่ายีราฟ โน่นยีราฟนกกระจอกเทศ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นม้าลาย นี่ม้าลายอยู่ตรงนี้โอ้ ม้าลาย แถบลายขาว ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะ ลายเหลืองๆนี่ นี่ อันนี้โซนต่อมานี่โซนสิงโตกลัวไหมตัวเบ้อเร่อเลยต้นหอม อันนี้ตุ๊กตาปะเนี่ย ตุ๊กตาหรือตัวจริง อ่ะต้นหอมตัวใหญ่มากเลย เออตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้ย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  โอ้ ไปไปนั่งนั่งใกล้ๆเออ ตรงนี้ก็เป็นโซนนกฟลามิงโก้ ตัวนี้เยอะมากเลย นี่หลายสิบตัวเลย สวยๆทั้งนั้นเลย ไปโซนต่อไปเราก็จะไปดูช้างว่ายน้ำ ไปต้นหอมพาเพื่อนๆไปดูดิ เขามีรอบการแสดงนะนี่ชมช้างว่ายน้ำเที่ยงครึ่ง แม่แม่นั่งพักก่อนเหนื่อย อากาศแดดก็ไม่ร้อนนะแต่ว่ามันอบอ้าวนิดหน่อย นี่โอ้โห ช้างอันนี้ช้างหุ่นนะ ไปลงตรงไหน ไปลงตรงไหนเอ่ย ไปไปดูตรงนี้สินี่ ไปดูตรงนี้ ไปเดินไปข้างหน้า ต้องรอนั่งรอเที่ยงครึ่งนะ ช้างว่ายน้ำอ่ะ นี่ นี่ไง ช้างเขายังไม่ให้ลงนะ แน่ ตอนนี้ดูดูน้ำเปล่าไปก่อนนะ ช้างอยู่ไหน ช้างอยู่ไหน ไป เหนื่อยยัง เหนื่อยยังคะ ไม่เหนื่อยนะ <laughs> กินไอติมสองรอบแล้วใช่ไหมอากาศมันร้อนมากแต่ว่าก็ไม่มีแดดนะวันนี้ก็สบายสบาย แต่ว่าเราเดินมันก็เลยร้อนหน่อยไป วันนี้กลับก่อนดีกว่าสนุกมากเลย บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ